สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อู่หรรษานะคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีพี่ๆชาวไทยนะคะ ที่ไปทำงานในต่างแดนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้ทางอู่นะคะ จะพามาชมเป็นรถคันนี้รุ่นนี้นะคะ Isuzu เดก้านะคะ เครื่องของคันนี้คือเครื่อง 6HE1 นะคะ 195 แรงม้านะคะ เป็นหัวเดก้าหัวแคบนะคะ เป็นหัวสูงนะคะ สำหรับคันนี้ทางอู่ใส่เป็นคัสซีไทยค่ะ ก็เพิ่งทำสีเสร็จมาเลย ทางอู่ทำเป็นสีน้ำทะเลนะคะ ยังไม่มีเจ้าของค่ะ คันนี้ยังว่างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้เดก้านะคะ ไปไว้ใช้งาน ราคาไม่แพงนะคะ คันนี้พร้อมจบอยู่ที่ 810,000 บาทนะคะ พร้อมชุดแต่งอีกมากมายนะคะ ถ้าอยากได้แวะมาชมมาดูรถตัวจริงได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะ เดก้าสวยๆแบบนี้นะคะ ไปดูอีกข้างกันนะคะ เต็มๆนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีน้ำทะเลนะคะ ก็ยังไม่มีลูกค้านะคะ ทางอู่ก็ไม่รู้จะทำสีไหนนะคะ ก็ทำสีตามใจที่แม่ค้าสั่งไปก่อนนะคะ แต่สีนี้ก็สวยค่ะ สีน้ำทะเลนะคะทำลวดลายนะคะ เป็นเสาเป็นลายเพชร ฝาข้างทำเป็นลายนี้ตัดกับสีน้ำทะเลนะคะ สีรถตัวจริงนะคะ จะสวยกว่าในกล้องนะคะ ในกล้องมันจะดูไม่เงาเนาะแต่ว่าสีรถตัวจริงนะจะเงากว่าในรูปนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็มาดูรถได้ที่อู่หรรษานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ รอบๆคันของคันนี้นะคะ ตัวนี้ทางอู่ทำเป็นสีน้ำทะเล ติดเป็นฟิล์มนะคะ ฟิล์มสีประหลอดนะคะ แบบนี้ชุดแต่งนะคะ ก็แต่งได้ประมาณ 60% นะคะ เหลืออีก ติดแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าชอบแบบไหนมาสั่งให้ทางอู่แต่งให้ได้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้เดก้าไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ยังว่างนะคะ เดี๋ยวไปดู เนี่ยดูตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ พวกบันไดแคปนะคะ ยังไม่ได้ใส่ มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะคะ กันสาดประตูโครเมียมนะคะ ดูคอนโซลภายในหัวเก๋งกันก่อน แดดส่องนะคะ สะท้อนแสงนะคะ ตัวนี้ทางอู่ทำเป็นเบาะสีดำล้วนนะคะตะเข็บแดงนะคะ คันโยกทำเป็นสีแดงนะคะ ข้างบนหัวเก๋งนะคะ ขัดเรียบร้อยนะคะ สะอาดแบบนี้เลยค่ะ มีเบาะแคปด้วยนะคะ เบาะแคปยังไม่ได้ใส่นะคะกำลังหุ้มอยู่นะคะ นี่คือข้างหลังนะคะ โอ้ปิดเสียงดังจังประตูนะคะ กระบะของคันนี้ความยาวอยู่ที่3.50 เมตรนะคะ รวมฝาท้าย เขาเรียกอะไรตรงนี้ทางอู่ก็ใส่ให้นะคะ เขาเรียกบันไดลิงเนาะ บันไดลิงตรงกระบะนะคะ ถ้าลูกค้าจะ ปีนไปที่หัวรถนะคะ ก็เหยียบตรงนี้เลยค่ะ ตรงบันไดลิงนะคะ ทางอู่ทำให้นะคะ กันหมา กันถังน้ำมันนะคะ กันแบต เป็นคัสซีไทยนะคะ คัสซีไทยคันนี้ก็หน้าประมาณ8 นิ้วครึ่งนะคะ แหนบก็เสริมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ แกนดุม แกนเพลาล้อคันหน้านะคะ จะพ่นเป็นสีแดงนะคะสำหรับคันนี้ การเดินท่อนะคะ ก็เดินเป็นท่อพัก ใส่ท่อพักฮะม้ามปูให้ด้วย แล้วก็เดินออกมาตรงปลายใส่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวให้ด้วยนะคะ1 ลูกนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้างนะคะ สีมันก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ทางอู่สีนะคะทำรูปสไปเดอร์แมนมาให้นะคะ มาดูข้างหลัง หลังกระบะกันบ้างนะคะ หลังกระบะนะคะ แบบนี้เลย เป็นคัสซีไทยนะคะ เดี๋ยวพามาดูคัสซีนะคะ คัสซีก็ประมาณนี้นะคะ เป็นคัสซีไทยนะคะ แหนบเสริมให้พร้อมใช้งานทั้งสองฝั่งนะคะ ถังน้ำมันนะคะ กันหมา กรองเดดก้านะคะ กรองเดดก้าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ กรองเป่าลมนะคะ ดักฝุ่นเนาะจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะสำหรับเดดก้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มือเปิดประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมนะคะ คอนโซลฝั่งอีกฝั่งซ้ายนะคะ ก็ใส่ผ้ายางตัวนี้เป็น น่าจะเป็นผ้ายางนอกมานะคะ มาผ้ายางมากับรถเลยค่ะ ที่รองขานะคะรองเท้าเนาะ เนี่ยมีตรงกลางด้วยนะคะ ที่รองเท้านะคะ มียาวไปตลอดนู่นเลยนะคะ ที่รองเท้านะคะ มียาวถึงนู่นเลยค่ะ เนี่ย ก็ถอดซักนะคะ ถอดซักเรียบร้อยนะคะ สำหรับเดก้าคันนี้นะคะ ก็ยังว่างนะคะ ทางอู่เพิ่งทำสีเสร็จมานะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าลูกค้ามองหาอยู่นะคะ ก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมนะคะ มาสั่งสเปค สั่งชุดแต่งได้เลยนะคะ ทางอู่ยังไม่ได้แต่งไว้นะคะคันนี้ก็เพิ่งทำสีเสร็จมาเลยนะคะ ราคาพร้อมจบของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 820,000 บาท ราคาต่อรองได้นะคะ เป็นคัสซีไทยเครื่อง 195 หัวเดก้าหัวสูงนะคะ ยอดจัดของคันนี้นะคะ ก็จะจัดได้ประมาณ 400,000 450,000 นะคะ ก็แล้วแต่เครดิตลูกค้านะคะ จะซื้อผ่านทางธกส.ก็ได้นะคะ ทางอู่ก็ต้องมาจองรถกับทางอ๋อไม่ใช่นะคะ ทางลูกค้าก็ต้องมาจองรถกับทางอู่นะคะ ทางอู่ก็จะให้ใบเสนอราคา หน้าเล่มแล้วก็รูปรถนะคะ ของคันนี้นะคะ ไปยื่นเสนอกับทางธกส.ของลูกค้าแต่ละจังหวัดนะคะ ไฟแนนซ์ก็จัดได้ประมาณ 400,000 450,000 นะคะ แล้วแต่เครดิตลูกค้า ลูกค้าจะเอากี่ปีก็แล้วแต่ลูกค้าจะคุยกับไฟแนนซ์นะคะ แต่จะได้สูงสุดประมาณ 5 ปีนะคะ ไฟแนนซ์นะคะ ก็ทางอู่สามารถออกรถได้ทั้ง 3 choice นะคะ ทั้งเงินสด จัดไฟแนนซ์แล้วก็ธกส.นะคะ สามารถมาออกรถได้กับทางอู่ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะคะ ตัวนี้ก็สวยๆแบบนี้เลย พร้อมที่จะใช้งานได้นะคะ ก็รับรถไปก็ใช้งานได้เลยนะคะ ก็จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะก็ลูกค้ามาดูถ้าชอบก็ ไม่นานค่ะคันนี้สามารถรับรถได้นะคะ ถ้าใครสนใจเดก้าอยากได้เดก้าเครื่อง195นะคะ ไปไว้ใช้งาน คันนี้ทางอู่ก็ยังว่างนะคะ รอพี่ๆนะคะ เจ้าของรถคันนี้ มารับไปไว้ดูแลไปไว้ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะยกหัวนะคะ ให้ดูเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ หมายเลขเครื่องยนต์ของ Isuzu เครื่องของ HE1 นะคะ ก็จะอยู่ ฝั่งคนขับนะคะ อยู่ข้างล่างเขาควายเนาะเขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกเขาควายมั้งคะนี่ หมายเลขเครื่องก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ 6HE1 นะคะ หมายเลขเครื่องก็ตามนั้นเลยค่ะ ก็เป็นเครื่อง6สูบนะคะ 6HE1 นะคะเนี่ย 6HE1 นะคะ ตรงนี้ดูตรงนี้ก็ได้ 6HE1 นะคะ195แรงม้านะคะ ตามนี้นะคะ มาดูบุกันความร้อนนะคะ ใต้หัวเก๋งโว้คันนี้บุกันความร้อนมาสภาพสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องอีกฝั่งกันนะคะ อะไรไปหาไอ้พ่อกันไปลูกไปเลย
มา
หาพ่อกันเด้อ
ไม่
ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่อง195นะคะ เป็นเครื่อง6สูบนะคะ ลูกสูบก็จะเรียงอยู่ฝั่งขวานะคะ ติดกัน6สูบแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเครื่องเดก้านะคะ ก็จะเรียงติดกันแบบนี้ กรองนะคะ กรองก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมาอย่างนี้นะคะ กรองรถก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ช่วงล่างหัวเก๋งนะคะ เปิดหลังติดหัวนะคะ ทางอู่สีนะคะทำมาเป็นลายนี้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะยกหัวลงนะคะ เดี๋ยวจะยกหัวให้ลงนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง คลิปนี้ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจรถดำไม่ไปใช้งานนะคะ คันนี้ก็ยังว่างนะคะ เป็นเดก้าค่ะ เครื่อง195นะคะ ชุดแต่งอยากได้อันไหนก็มาสั่งได้นะคะ ทางอู่ยังไม่ได้ใส่ไว้เนาะคันนี้นะ ถ้าอยากได้ก็แวะมาชมมาดูรถก่อนได้มาทดลองขับรถตัวจริงได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ลาไปแล้วทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ